งานแต่งแพทณปภา พีชานนท์ สิริมงคลเริ่มชีวิตคู่ งามสง่าในชุดไทย แพทณปภาเจ้าสาวคนสวยเข้าพิธีสมรสกับเจ้าบ่าว พีชานนท์ ท่ามกลางครอบครัวและเพื่อนสนิทร่วมยินดี นักแสดงสาวคนเก่งแพทณปภาหลังคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มนอกวงการ พีชานนท์ จากวันนั้นถึงวันนี้ระยะเวลากว่า 3 ปี ที่พิสูจน์ถึงความมั่นคงในความรักของกันและกัน ทั้งสองคนจึงตัดสินใจสร้างครอบครัวอบอุ่นด้วยกัน และในวันนี้ 23 มกราคม แพทณปภาและพีชานนท์ได้เข้าพระราชทานพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลเริ่มชีวิตคู่ ณ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร โดยมีครอบครัวและเพื่อนสนิทมาร่วมแสดงความยินดีด้วย นอกจากนี้ยังได้เห็นน้องเรซซิ่งเคียงข้างแม่แพทในวันสำคัญ ต้องบอกว่าเป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจที่สุด